นี่เป็นนี่เป็นพันธุ์ดั้งเดิมเราตัด
มันดั้งเดิม
เราตัดไปเลย เราก็ดูตรงข้อ
อืม
อ๋อข้อของเสียบนี่เลย
คอหาตามัน
อ่าฮะดูข้อปุ๊บ
โอ้ยเสียบกิ่งใหญ่เลยอะ
คอ
พวกนี้เราก็ตัดออกหมดเลยไอ้นี่ไอ้นี่มันชอบล็อกเว้ย
เดี๋ยวเราก็ไปตัดกิ่งใหญ่เสียบ
ให้มันให้มันไม่ให้มีอะไรเลยตัดโกนไปเลยให้มันเลี้ยงไว้ต้นเดียวเลย
ใช่ใช่ตัดโคนไปเลยให้มันเลี้ยงไว้ต้นเดียว มีตาก็เอาตาออก มีตาข้างล่างก็ไม่ให้ตา
ไม่ให้ตาอยู่ด้วย
อืม
อยู่ด้วย
ให้ตาอยู่ด้วย
ลิดลิดตาทิ้ง
เอาตาออก
เห็นไหมสมมติว่าเป็นแบบนี้ปุ๊บ
ตาทิ้ง
อ่ะ
ครับ
คอแล้วก็ตาพัดแล้วไง
ไม่
อ่ะ
ต่อ
เนี่ย
เอาอันไหนเสียบ
ตัดพอดีเนี่ย
ตัดตรงดีข้อเลย
พอดีข้อเลย
อ่ะ
อืม
เอาตรงข้อด้วย อืมต่อไป
แล้วก็ผ่า
ผ่า
เอาอันนี้กด
กด
กด
อืม
กดลงไป
อือหือ
เนี่ยมันจะมันจะพลาดตรงนี้
มัน
พอพลาดตรงนี้ไม่เป็นไร
เอาใหม่
ปาดขึ้นเลย
ปึ๊ดเลย
อืม
อ่าเฉียงแล้ว
อ่าเฉียงแล้วใช่ไหมอ่านี่
ผ่าใหม่
ค่อยๆกด
อ่าค่อยๆกด
แล้วก็ที่หั่นกับที่เสียบ
อ่า ทีนี้ สมมุติว่าอันเนี้ยกิ่งพันธุ์ดีที่เราต้องการ
ใช่อ่ะ
ต้องดูว่าอ่อนแก่แบบไหนไหม
ใช่สีน้ำตาล
สีน้ำตาล
น้ำตาล
น้ำตาลยิ่งยิ่งตา ลักษณะนี้ นี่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  ตาที่พร้อมจะพร้อมที่จะกำเนิด
อ๋
อ๋อมีนี่โผล่
อ่า
อ
ขึ้นมาตุ่มใหญ่
อ่าใช่
ตุ่ม
ตุ่ม
ตุ่มใหญ่
ตุ่มใหญ่
มันจะโปน
ตุ่มมันจะโปน
อ่า
อืมนี่คือ
อ๋อ
คือพร้อมที่จะพร้อม
สภาวะของ
นี่ไง
ที่จะติด
กิ่งที่
อ่าพร้อมที่จะ
นี่ไง
พร้อม
อย่างเงี้ยเหรอ
ติดนี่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 
อืมเนี่ย
กิ่งที่พร้อมจะเดิน
อ่าเนี่ยเนี่ยเนี่ย พร้อมจะเดินเนี่ย
อ๋อเดี๋ยวเราก็ไปเสียบโชะไล่เรา
แม่เว้ย มันเขี้ยว
<laughs>
เราก็เหลือไว้สามตา
เหลือไว้สองตา
สองตา
สองตา
เนี่ยสองตา
อืม
สองตาสวยๆที่ไม่สวยก็ทิ้ง
อืมสองตา
เอาแค่สองตาพอ
ไป
มันไม่ได้เตรียมด้วยแหละถ้าเตรียมถ้าเตรียมมันจะคล่อง
มันจะคล่อง แล้วก็ทำแบบเมื่อกี้สูงต่ำข้าง
ใช่ ใช่ถ้าสมมุติกรณีมันใหญ่ใช่ไหม
ใช่
อันนี้ ถ้ามันเท่ากันได้มันก็จะติดได้ง่าย
อ๋อ
ถ้ามันเท่ากัน
อ๋อเลือกกิ่ง
อ่าเลือกกิ่งทีนี้
อ๋อต่อเท่ากัน
กิ่งเก่าอ่ะมันจะใหญ่อยู่แล้ว
อืม
ปกติมันจะใหญ่อยู่แล้ว พอเวลาเรา พอเวลาเราเราได้มาอย่างนี้ปุ๊บเนี่ย
อืมอืม
สมมุติว่าสองตาเนี่ยเราตัด เราตัดสองตา เนี่ยเราตัดสองตาปุ๊บ เราก็ปาดเลยอันนี้เอาเท่ากัน
เท่ากัน
อ่าอันนี้เอาเท่ากัน
เพราะกิ่งมันเท่ากัน
ไม่ใช่
อืม
มันไม่ได้เท่ากันหรอกก็คือ เนี่ยพยายามปาดอย่าให้มันแตกแล้วมืออย่าไปถูกอ่า
ไม่ให้แตก
ตรงมีดดีกว่านี้
ห้ามมือโดน
ห้ามมือโดน
อ๋อเดี๋ยวมันจะไม่ติด
เนี่ย เราก็ใส่
เดี๋ยวมันจะโดนเชื้อโรคเรา
อันนี้ตรงเนี้ยพอเวลา
อืม
อืม
ปาดอย่างนี้แล้วใช่ไหม
อืม
มันเป็นปีก
อืม
ปีก
เป็นปีก
ตัดทิ้ง
อืม
อืม
ตัดทิ้งเพราะเวลาเราเราเสียบเข้าไปเนี่ย
ช่วยมันอ้า
ช่วยมันอ้าหน่อย
เสียบโป๊ะ
เสียบพวกเข้าไปก็คือเราเอาติดซีกเดียว
อ๋อ
ติดซีกเดียว
อ่าติดซีกเดียว
อืม
ที่เราปาดอย่างนี้เป็นปากฉลามส่วนขึ้นข้างบนเพราะเวลาเราพันปุ๊บเนี่ยตรงเนี้ยมันจะไม่เป็นปม
อ๋อ
อืมได้
ไม่ให้เป็นปม
ใช่ไหม
สนิทอ๋อ
อ่ามันจะสนิทไหมนะมัน มันนั่นมันจะเป็นปมทู่
อ๋อถ้าเท่ากันจะเป็นปมต้อืงไม่ให้
อ ม
ๆอ่าอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
เท่ากัน
เพื่อให้ให้แผลมันสวย
ใช่การการมัดการอะไรเนี่ยสมมุติว่ามันเป็นตรงๆอย่างนี้ใช่ไหม
อืม
อืมอืม
เนี่ย เวลาเวลาเวลาเราเสียบปุ๊บเนี่ย เอาเป็นพิธีนะ
อืม
อืมอืม
เป็นการศึกษาเนี่ยเราเสียบปุ๊บเนี่ยเวลาเราใส่เข้าไปเนี่ยเห็นไหม
อืมมันอ้า
มันอ้าแล้วมันก็จะเป็นปม
เราต้องปาดเข้าเก็บเก็บ
เนี่ยเนี่ยเห็นไหม
อ๋อ ครับ
มันก็จะเป็นปมแต่ถ้าเราทำแบบนี้ปุ๊บ
มันมันสนิท
มันเก็บได้หมด
อืมมันจะอมเป็นเนื้อไป
อ๋
ครับ
เลย
อ
แล้วเราก็พันหมดเลย
พันไม่ให้นำเข้า
อืม
อ่าพันพันข้างล่างขึ้นมาข้างบนก่อน
พันหมดเลย
ยันยอดเลยเหรอ
รอบหนึ่ง
พันข้างล่างขึ้นมาข้างบนรอบหนึ่ง
อ่า แล้วก็พันลงไปข้างล่าง อีกรอบหนึ่ง
กลับลงไปข้างล่างอีกรอบหนึ่งกลับไปกลับมา
ใช่เพื่อ พอพอกลับลงไปปุ๊บเนี่ย รอบแรกเราเราพันส่วนขึ้นมาใช่ไหม
อ่า
อ่าอ่าขอบที่ระหว่างติดต่อกันที่เราเราพันทับกันเนี่ย
อ่า
อือฮึ
มันจะลงข้างล่าง
อ่า
ใช่ไหม ถ้าสมมุติว่าพอเราพันอีกทีมันจะส่วนขึ้นข้างบน
อ๋อ
อืม
มันก็จะปิด
มันจะส่วนขึ้นข้างบนนี้
อืมคือกันกันทับไปเลย
โอ้
อ่า
มันสลับไปเลย
อ่ามัน
แล้วต้อง
ไฟกัน
จะสลับกันมันจะไฟกัน
พัน ต้องพันถึงแผลไหมครับ
แผ่แผ่นี่ปิดหมดเลยเนี่ยปิดหมดเลย
อ๋อปิดแผลไปด้วยเลย
ต้องปิดข้างบนด้วย
อ่าปิดข้างบนด้วย
อืม
ทีนี้
ลดคายน้ำทั้งอัน
พูดถึงการปิดตา
อืม ปิดตาจะง่ายไหม
เมื่อกี้ต่อยอดนี่ต่อยอดพันปิดหมด
ปิดติดปิดตา
แล้วแล้วเราแล้วแล้วพอมันติดอย่างนี้แล้วแล้วแล้วต้องแกะตอนไหนต่อเมื่อ
ปล่อยมันเลยมันจะถีบของมันมาเอง
อ๋อมันจะพลันของมันเองไม่ต้องไปยุ่งกับมัน
อ่า มันไม่ต้องมายุ่งกับมัน
มันจะดันดันพลาสติกออกมา
มันจะดันตาตาเนี่ยมันจะดันพลาสติกออกมา
โอ้ไม่ต้องไปยุ่งกับมันเลย
เที่ยวที่สองเนี่ยพอเวลาตรงตาเราต้องต้องค่อมมัน
อ๋อเที่ยวแรกทับไปเลยเที่ยวสองเปิดช่องไว้ให้หน่อย
เพื่อ เที่ยวแรกครับไปเลย แต่ที่ผมใช้คือผมใช้ไอ้ ไอ้ที่เขาฟิล์มฟิล์มไอ้ไอ้ฟิล์มไอ้นั่นอ่ะ
ห่ออาหารนั่นเหรอ
อ่าผมใช้ฟิล์มอาหาร